Wet ass pussy, make that pull out game weak. Woo!
Wet ass pussy make that pull a game weak จิ๋มแฉะขนาดนี้ชักจูออกไม่ทันแน่จ้ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนื้อหาจะเป็นเรื่องเล็ดยุดนะคะ เรื่อง สี่สี่แปดแปด นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมใจไปได้เลยว่าจะมีความทะลึ่งทะเล้นลามกจกกระเปดเยอะมาก โอ้ยถูกใจคนสองแง่สองง่ามอย่างดิฉันมาก
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ตามมาแล้วค่ะกับแปลเพลงใหม่อย่างรวดเร็วของ Cardi B นะคะ เพลงเพิ่งออกเมื่อวานพี่ตาก็รีบทำเลยรีบเอามาแปลให้ทุกคนฟังกันนะคะ เพลงนี้เนี่ยแม่ Cardi B ของเรานะคะก็ featuring กับ Megan Thee Stallion นะคะ ซึ่งก็เป็นแรปเปอร์ที่กำลังดังมากนะตอนนี้พี่ตาเคยแปลเพลงของเขาเพลง Savage ที่เป็นเพลงดังใน TikTok ไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปแปลเพลงอันเก่าแปลเพลงฮิต TikTok เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูในช่องได้เลยนะคะ วันนี้เรามาแปลเพลง W A P นะคะ W A P นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า W A P เนี่ยย่อมาจากอะไร แล้วก็ร้องเกี่ยวกับอะไรกันนะคะ ท่อนแรกก็จะเป็นเสียงนะคะ Hoes in this house, there's some hoes in this house, there's some hoes in this house อันนี้เนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็บอกว่ามีกะหรี่อยู่ในบ้านนี้ แต่ว่าคำว่า hoes ที่ฝรั่งเขาใช้กันเนี่ยก็คือจริงๆมันก็เป็นคำหยาบ แปลตรงตัวก็คือกะหรี่โสเภณี แต่ว่าในสมัยเนี้ยเขาก็เอามาเรียกผู้หญิงพวกแรดแรดเลิศเลิศก็จะเรียก hoes แต่ว่าเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็หยาบคายนะคะ เราไม่สามารถไปเรียกคนอื่นว่า hoes อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเทียบ bitch กับ hoe bitch ยังดูเบากว่า เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยเราไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะจ๊ะ ก็คือรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม แต่อย่าไปเรียกคนอื่นแบบนี้นะคะ There's some hoes in this house ก็หมายถึงว่าโอ้ยอีพวกแรดๆมันมาเยือนและอีพวกเลิศๆมันมาแล้วอะไรเงี้ย In this house เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามาบ้านแล้วอะไรเงี้ยบ้านใครที่ไหนไม่ใช่แต่หมายถึงว่าแบบมาเยือนแล้วจ้ะ มันมาแล้วจ้ะอะไรเงี้ย เหมือนกับ Blackpink in your area ไม่ได้หมายถึงว่ามาที่พื้นที่ของใคร แต่หมายถึงว่า Blackpink มาแล้วจ้ะ ยานแม่มาแล้วจ้ะ แม่เช็คอินแล้วจ้ะ ประมาณนี้นะคะ อืม
I said certified free, seven days a week.
I said certified freak seven days a week บอกเลยว่าฉันของแปลกที่แท้ทรูบ้าได้ทุกวันไม่มีวันหยุด ไอตาคุ้นๆคำว่า certified อะไรสักอย่างเนี่ย ไอตาเคยได้ยินมันจะมีเพลง Wish Wish ที่ Cardi B เขาก็ร้องว่า I'm certified real street bitch
Y'all better go ahead with that weak shit. I'm certified real street bitch.
ก็คือเหมือนเป็นคำติดปากของเขาว่าแบบ I'm certified แบบ certified เนี่ยแปลว่าแบบได้ผ่านผ่านการรับรองอะ่ะ คือแบบว่าแน่แท้ผ่านการรับรองแล้วแท้ true อะไรเงี้ย แต่คือเขาไม่ได้หมายถึงว่าเขาได้ผ่านการรับรองจริงๆนะ แต่เขาเขาจะบอกว่าเขาแบบอ่า certified freak คือแบบกูนี่มันบ้าของจริงโดยแท้ ใครๆก็รู้คนอื่นก็รู้ประมาณนี้นะคะ seven days a week เนี่ยก็แปลว่าทุกวันเลย เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งมันมี เจ็ด วันถูกไหมฝรั่งเนี่ยจะมีคำเช่นแบบว่า twenty-four seven เนี่ยก็แปลว่าทุกวันเลยไม่มีเว้นวัน สมมติว่าเราพูดว่า I'm with you twenty-four seven ก็แปลว่าฉันน่ะอยู่กับเธอทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
Wet ass pussy, make that pull out game weak. Woo!
Wet ass pussy make that pull a game weak จิ๋มแฉะขนาดเนี้ยชักจูออกไม่ทันแน่จ้ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนื้อหาจะเป็นเรื่องเล็ดยุดนะคะ เรื่อง สี่สี่แปดแปด นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมใจไปได้เลยว่าจะมีความทะลึ่งทะเล้นลามกจกกระเปดเยอะมาก โอ้ย ถูกใจคนสองแง่สองง่ามอย่างดิฉันมาก Yeah, you fucking with some wet ass pussy. Bring a bucket and a mop for this wet ass pussy. เธอจะมาซ้ำกับจิ๋มฉ่ำน้ำเยิ้มของฉันเนี่ยนะ ก็เตรียมไม้ถูพื้นกับถังมาเช็ดน้ำจิ๋มฉันได้เลย เพลงนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงจิ๋มที่จิ๋มจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ นั่นแหละคำว่า wet ass pussy เนี่ยในบางบริบทเนี่ยก็มีอย่างที่หมายถึงว่าแบบคือเหมือนผู้ชายเวลาอวดว่าข้าเก่งข้าเจ๋งเขาก็จะอวดว่าจู่ใหญ่ใช่ไหม big D อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเวลาอวดเนี่ยเขาก็จะอวดว่าจิ๋มฉ่ำจิ๋มน้ำเยิ้มก็คือเป็นจิ๋มที่เวลาเอาแล้วมันมันอ่ะเออเหมือนแบบว่าผู้ชายก็จะอวดว่าจู่ใหญ่ผู้หญิงก็จะอวดว่าแบบจิ๋มฉ่ำหรือว่าจิ๋มฟิตอะไรเงี้ยแต่ในที่นี้เขาจะอวดว่าจิ๋มฟิตอย่างประโยคที่เขาบอกว่า you fucking with some wet ass pussy เนี่ยอันนี้ก็เหมือนว่าอย่ามาแหย่มกับฉันนะฉันนี่คือตัวเลิศเลยตัวท็อปเลยฉันคือแบบตัวเป้งเลยนะเธอจะมาแหย่มกับฉันหรออะไรอย่างเงี้ยอืม
Give me everything you got for this wet ass pussy.
Give me everything you got for this wet ass pussy มีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มจิมมิฉ่ำน้ำอันเนี้ยได้เลยนะ
Beat it up, nigga, catch a charge. Extra large and extra hard.
Beat it up and word extra charge เอาให้หนักเลยพ่อหนุ่มเอาให้แรงให้โหดแบบต้องเตรียมตัวโดนจับอะไรเงี้ย catch a charge นะคะ เป็นสำนวนแปลว่าแบบแปลว่าเตรียมตัวโดนจับ หมายถึงว่าโดนตำรวจจับนะ สมมติแบบว่าเราเดินไปแล้วบอกโอ้โห กูเกลียดอีนั่นมาก กูจะเดินไปตีมันเลยแล้วเพื่อนบอกว่ามึงแน่ใจนะ catch a charge เลยนะ ก็คือการไปตีคนอื่นมันผิดกฎหมายใช่ไหมการทำลายร่างกายเพื่อนบอกมึงแน่ใจนะ มึงทำอย่างนั้นน่ะตำรวจมาจับมึงเลยนะ ก็คือแบบเตรียมตัวเลยนะว่าการกระทำของมึงเนี่ยมึงจะโดนจับแน่นอน catch a charge คือแบบคือการกระทำร้ายแรงมากจนแบบมึงโดนจับแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย extra large and extra hard ขอแบบใหญ่พิเศษขอแบบแรงเวอร์เวอร์นะคะ extra hard ในที่นี้ก็สามารถหมายถึงว่าอยากได้แบบแข็งสุดๆ แล้วก็อยากได้แบบแรงสุดๆ ได้เหมือนกันนะคะ
Put this pussy right in your face. Swipe your nose like a credit card.
Put this pussy right in your face. Swipe your nose like a credit card. วางจิ๋มนี้บนหน้าเธอเลยเอาจมูกถูให้เหมือนรูดบัตรเครดิต <laughs>
Hop on top, I wanna ride. I do a kegel, while it's inside.
Hop on top, I wanna ride. กระโดดขึ้นคร่อม ฉันจะขี่เอง I do a Kegel while it's inside. ฉันจะขมิบตอนมันสอดใส่ Kegel คืออาการขมิบช่องคลอดนั่นเองค่ะ
Spit in my mouth, look in my eyes, this pussy is wet, come take a dive.
Spit in my mouth, look in my eyes ถุยน้ำลายใส่ปากฉันสิ มองตาฉันสิ เราจะเริ่มรู้บริบทแล้วว่าเซ็กส์ในเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่เซ็กส์ธรรมดา แต่เป็นเซ็กส์ที่แบบว่าดุเดือด rough ฝรั่งเขาจะเรียก rough sex. This pussy is wet, come take a dive. จิ๋มนี่มันเปียกเยิ้มหมดแล้ว สอดใส่เข้ามาเลยสิ
Tie me up like I'm surprised, that's role play, I wear disguise.
Tie me up like I'm surprised. มัดฉันเหมือนว่าฉันไม่เคยโดนมาก่อนสิ Let's role play, I wear disguise. มาเล่นสวมบทบาทสมมุติกัน ฉันจะแต่งตัวตามบทให้
I want you to park that Big Mac truck right in this little garage.
I want you park that Big Mac truck right in this little garage. ฉันอยากให้เธอมาจอดรถบรรทุกคันใหญ่ของเธอในโรงรถที่ฟิตแล้วก็แคบของฉัน ก็คือเป็นการเปรียบเปยเนาะ ก็เป็นคนที่ทะลึ่งทะเลนคนหนึ่งแหละ ถึงจะแต่งเนื้อร้องแบบนี้ได้นะคะ ก็เปรียบเปยว่ารถบรรทุกคันใหญ่ของเธอก็คือจู่ใหญ่ ๆของเธอเนี่ย อยากให้มันมาจอดที่โรงรถเล็กๆ แคบๆ ฟิตๆ ของฉัน ซึ่งท่อนนี้นะคะ Cardi B เนี่ยเขาเคยร้องไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาจากท่อน Freestyle Verse ที่เขาเคยร้องไว้นะคะเนี่ย
Tie me up like I'm surprised. Let's role play. I wear disguise. I want you to park that Big Mac truck.
ไอตาก็ไปทำการศึกษาแล้วก็หาต้นตอมาให้คุณคุณคุณแล้วนะคะดิฉันไม่ใช่แค่แปลเฉยๆ แต่ดิฉันจะต้องรู้ที่มงที่มาทุกอย่างนะคะ
Make it cream, make me scream. Out in public, make a scene.
Make it cream, make me scream ทำให้มันเยิ้มสิ ทำให้ฉันร้องเลย Out in public, make a scene เอาแบบโจ่งแจ้งเลยนะ คือแบบ public คือแบบโจ่งแจ้งไปในที่สาธารณะเลยนะ make a scene เล่นใหญ่ให้คนดูเลยนะ คือแบบมันจะไม่ใช่เซ็กแบบเงียบๆเรียบๆแบบมันแบบมันจะต้องเล่นใหญ่อะเออ
I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay.
I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring. ก็คือเขาจะบอกว่าฉันไม่ทำกับข้าวนะ ไม่ทำความสะอาดบ้านด้วย แต่จะบอกให้นะว่าทำยังไงถึงได้แหวนวงนี้มา ก็คือแหวนวงนี้ก็คือแหวนแต่งงาน Cardi B เนี่ยแต่งงานแล้วมีลูกมีผัวแล้วนะคะ คือนางจะบอกว่าปกติแบบผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมที่ผู้ชายอยากแต่งงานด้วยก็คือ ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ทำทำกับข้าวไหมหนึ่งแบบทำความสะอาดบ้านไหมหนึ่งนะบอกนางไม่ทำหรอกนะ แต่จะบอกให้ว่าทำยังไงผู้ชายถึงแบบอยากจะมาแต่งงานกับฉัน ก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยเขาเก่งอ่ะเขาเก่งเรื่องเซ็กจนผู้ชายแบบต้องมาแต่งงานอะคิดดูเออมันเล็ดยุดเก่งขนาดไหน อืม
Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me.
โอ้พอถึงท่อน Megan Thee Stallion เนี่ย เป็นคนที่แรปสไตล์แบบสับแต่หยุดแทบไม่ทันเลยนะ Gobble me, swallow me, drip down the side of me สวาปามฉันสิ กลืนกินฉันสิ น้ำหยดเยิ้มบนตัวฉันสิ น้ำหยดเยิ้มหมายถึงว่าแบบให้น้ำเธอมันหยดเยิ้มบนตัวฉันสิโอ้ มาท่อนแรกที่ฉันก็ โอ้โห หัวใจจะวายนะคะ Quick jump out before you let it get inside of me เร็วสิ รีบดึงออกมาก่อนที่เธอจะปล่อยมันเข้ามาในตัวฉันอ่า apostrophe แล้วก็ for เนี่ยย่อมาจาก before นะคะ
I tell him where to put it, never tell him where I'm about to be.
I tell him where to put it, never tell him where I'm about to be. ฉันบอกเขาว่าให้ใส่ตรงไหนแต่ไม่เคยบอกหรอกนะว่าจะเล่นท่าไหน ประโยคนี้เนี่ยเขาพยายามจะสื่อถึงว่าเขาเนี่ยจะพยายามที่จะเป็นคนควบคุมการมีเซ็กส์ครั้งนี้คือปกติเนี่ยเวลามีเซ็กส์บางทีส่วนมากผู้ชายอาจจะเป็นคนที่เป็นคนนำอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาบอกว่า
Run down on him before I have a nigga running me.
I run down on him before I have a N-word running me. ฉันจะรีดพิษเขาก่อนที่เขาจะรีดพิษฉันนะคะ run down เนี่ยเป็นสแลงแปลว่าทำให้เสื่อมสมรรถภาพก็เหมือนแบบรีดพิษอะแบบฉันจะจัดการเขาก่อนที่เขาจะจัดการฉันนั่นเองแล้วก็
Talk your shit, bite your lip.
Talk your shit, bite your lip. พูดอีกทีสิ กัดริมฝีปากของเธอสิ เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนคุมเกมในการมีเซ็กส์ครั้งนี้นะคะ Talk your shit หมายถึงว่าพูดอีกสิ พูดอีกสิ เหมือนเวลาบางคนจะชอบให้คู่ขาเนี่ยมันแบบ โอ๊ย เอาอีกเลยค่ะ โอ๊ย คุณพ่อขาหนูชอบมากค่ะ อะไรอย่างเงี้ย พูดอีกสิ เอาอีกอะไรเงี้ย กัดปากเธอสิ คือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยชอบเป็นฝ่ายที่ออกคำสั่งนั่นเอง
Ask for a car while you ride that dick.
Ask for a car while you ride that dick. อ้อนขอรถสักคันในระหว่างที่เธอขย่มเขาอยู่สิ
Why you really ain't never got him fucking for a thing.
You really ain't never gonna fuck him for a thing. ที่ผ่านมาหล่อนก็ให้เขาฟรีตลอดนี่ อันนี้คือเขาจะบอกว่าแบบที่ผ่านมาเธอก็ให้เขาเอาฟรีมาตลอด คราวนี้ตอนที่ขี่เขาอยู่เธอลองขอให้เขาซื้อรถให้สิอะไรเงี้ย เหมือนสอนชะนีแบบว่าเธอมีสิทธิ์ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แบบที่ผ่านมาเธอให้เขาฟรีตลอด เธอลองขอเขาสิอืม
He already made his mind up before he came.
He already made his mind up before he came. เขาพร้อมเปย์ตั้งแต่ก่อนจะมาหาหล่อนแล้วอืม
Now get your boots and your coat for this wet ass pussy.
Now get your boots and your coat for this wet ass pussy. ทีนี้ก็ไปเตรียมรองเท้าบูทกับเสื้อโค้ทเธอมาเปย์จิ๋มฉ่ำน้ำเยิ้มของฉันนี่สิ
He bought a phone just for pictures of this wet ass pussy.
He bought a phone just for pictures for this wet ass pussy. เขาซื้อมือถือมาเพื่อถ่ายรูปจิ๋มฉ่ำน้ำเยิ้มของฉันอันนี้โดยเฉพาะเลยล่ะ ที่บอกว่าให้ไปไปเอารองเท้าบูทไปเอาเสื้อโค้ทอะไรเงี้ยก็หมายถึงไปบอกบอกผู้ชายนะว่าออกมาเลยเตรียมตัวมาเลยจ้ะพร้อมและคือเขาพยายามแสดงถึงความ dominant ในตัวของเขาว่าแบบว่าสั่งผู้ชายให้แบบเตรียมตัวมาเลยจ้ะเนี่ยผู้ชายอ่ะซื้อมือถือมาเพื่อถ่ายรูปฉันโดยเฉพาะเลย
Pay my tuition just to kiss me on this wet ass pussy.
Pay my tuition just to kiss me on this wet ass pussy. จ่ายค่าเทอมให้ฉันเพื่อที่จะได้มาจูบจิ๋มฉ่ำๆของฉัน Megan Thee Stallion เนี่ยอายุ ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นเพลงฮิปฮอปฝรั่งส่วนมากเขาจะแต่งเนื้อร้องเนื้อแรปโดยใช้insight ของตัวเองในหลาย ๆ เพลงเนี่ยตัวแรปเปอร์เองก็แต่งเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของตัวแรปเปอร์เนี่ยเราก็อาจจะงงแบบมาจ่ายค่าเทอมทำไมอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราต้องรู้เราถึงจะได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเอง
Now make it rain if you wanna see some wet ass pussy.
Now make it rain if you wanna see some wet ass pussy. โปรยเงินมาเลยถ้าอยากเห็นจิ่มฉ่ำน้ำเยิ้มมันนี้นะคะ Make it rain เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าขอฝน <laughs> ทำให้ฝนตกแต่หมายถึงว่าแบบโปรยเงินอะ โปรยเงินมาที่ฉันเลยถ้าอยากจะเห็นแบบจิ๋มฉ่ำๆมันนี้นะคะ
Look, I need a hard hit, I need a deep stroke, I need a Henny drink, I need a weed smoke.
แม่ Cardi B ท่อนนี้ก็คือรวมอะไรอะ Look, I need a hard hitter, I need a deep stroke ฟังนะ ฉันอยากได้แบบแรงๆอะอยากได้แบบมิดด้ามนะคะ slang deep stroke เนี่ย แปลว่าแบบกดมิดกดยับมีเท่าไหร่ใส่หมดนะคะ มิดด้าม I need a Henny drinker, I need a weed smoker อยากได้คนที่ดื่ม Henny นะคะ Henny ย่อมาจาก Hennessy นะคะ เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ราคาแพงก็หมายถึงว่าอยากได้ผู้ชายที่แบบมีคลาสที่แบบรวยๆ I need a weed smoker อยากได้พวกที่ชอบดูดปุ้น ปุ้นเนี่ยเวลาดูดเนี่ยจะทำให้มีอารมณ์ทางเพศ ก็คือแบบอยากได้พวกที่แบบว่าอยากเต็มที่อะไรอย่างนี้นั่นเอง
Not a garden snake, I need a king cobra.
Not a garter snake, I need a king cobra. ไม่เอางูเล็กไร้น้ำยานะ ฉันจะเอางูจงอางตัวใหญ่นะคะ Garter snake เนี่ยเป็นงูสายพันธุ์เล็กนะคะ ที่ไม่มีพิษนั่นเอง ส่วน king cobra ก็คืองูจงอางตัวใหญ่แล้วก็แบบมีพิษแบบร้ายแรงมากเขาบอกไม่เอาจูเล็กๆนะจ๊ะ ฉันจะเอาแบบบ้องใหญ่ลำใหญ่
With a hook in it, hope it lean over.
With a hook in it, hope it lean over. เอาแบบที่เกี่ยวได้นะ หวังว่ามันจะเอนลงมาอะไรเงี้ย คือเขาเขาอธิบายว่าผู้ชายแบบที่เขาอยากได้จะเป็นแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็ลักษณะจูที่เขาอยากได้เขาอยากจะได้อันใหญ่ อยากจะได้ที่มันแบบงอนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
Got some money, then that's where I'm headed. Pussy A one, just like his credit.
He got some money, then that's where I'm headed. เขามีเงินนั่นแหละที่ฉันหมายปอง Pussy A one just like his credit. จิ๋มชนะสุดปังเลยก็เหมือน credit card ของเขา อันนี้ตามไม่ชัวร์ว่า credit อันนี้เนี่ยอาจจะย่อสั้นๆมาจาก credit card หรือว่าอาจจะหมายถึง credit ที่แปลว่าแบบชื่อเสียงอะเครดิตอะไรเงี้ยก็คือเขาจะบอกว่าจิ๋มชนะ เอ วัน นี่คือแบบเลิศสุด top สุดตัวปังเลยจิ๋มชนะเลิศสุดก็เหมือนชื่อเสียงหรือฐานะของเขาก็คือแบบเขาอะรวยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือเขาจะบอกว่าเขาจะเอาแต่ผู้ชายที่รวยๆนะ
He got a beard, well, I'm tryna wet it.
He got a beard, well, I'm trying to wet it. เขามีหนวดเครานะ และฉันก็จะทำให้มันเปียกแฉะ เขาจะทำให้ผู้ชายมีหนวดจะต้องลงลิ้นจนหนวดจะต้องแฉะเลย
I let him taste it, now he diabetic.
I let him taste it, now he diabetic. ฉันให้เขาลิ้มรสจิมมี่ของฉันจนตอนเนี้ยเขาเป็นเบาหวานไปเลย ก็คือแบบจิ๋มหวานมาก หวานจนผู้ชายกินปุ๊บเป็นเบาหวานเลย เออ
I don't wanna spit, I wanna go, I wanna gag, I wanna choke.
I don't wanna spit, I wanna gulp, I wanna gag, I wanna choke. ฉันไม่ได้อยากจะถุยออกแล้วนะ ฉันอยากจะกลืนมัน ฉันอยากจะออก ฉันอยากจะหายใจไม่ออก gag เนี่ยมีสองความหมายนะคะ ถ้าเกิดในที่นี้เนี่ยหมายถึงแบบ อันเนี้ยคือออกอะคือแบบลึกมากจนมันออกไม่ไหว แล้วก็คำนี้เนี่ยถ้าเป็นกระเทยพูดอะ I'm gag คือแบบ อึ้งไปเลยตะลึงงันคือแบบแกพูดไม่ออก I wanna choke ไม่ได้หมายถึงว่าฉันอยากจะไปบีบคอใครหมายถึงว่าฉันอยากจะแบบหายใจไม่ออกอะอมให้มันไปตันรูหายใจฉันเลยอะเออ
I want you to touch that little dangly thing that's swinging the back of my throat.
I want you to touch that little dangly thing that swing in the back of my throat. ฉันอยากให้จูเธอน่ะลึกเข้าไปจนแตะลิ้นไก่ที่ห้อยอยู่ในคอหอยฉันเลย คือแบบฉันจะอมให้มันมิดให้มันแบบถึงคอหอยถึงลิ้นไก่เลย พูดแล้วรู้สึกว่าขมคอเลยอะ
My head game is fire, Punani the sun is.
My head my head game is fire Punani Dasani เรื่องอมจูฉันนะเลือดอย่าบอกใครนะคะ Head game เนี่ยเป็นแสลงแปลว่าแบบอมจู Punani เป็นแสลงแปลว่าจิ๋ม Dasani เนี่ยเป็นชื่อแบรนด์น้ำดื่มนะคะ ซึ่งถ้าใครจำได้ดูในวิดีโอแปลเพลงฮิต TikTok มันจะมีประโยคที่ว่า pussy like water ที่ไม่ได้แปลว่าจิ๋มน้ำเดิน แต่แปลว่าจิ๋มแบบกลิ่นดีรสเด็ดนะคะ อันนี้ก็มีความหมายเหมือนกันก็คือเขาจะบอกว่าจิ๋มมันสะอาดมากมันกลิ่นดีรสเด็ดชายติดชายตรึมอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองค่ะ
Going and drying, it's coming outside, yeah.
It's going in dry and it's coming out soggy. ตอนเข้าไปในแห้งแต่ออกมาน่ะเปียกโชก
Right on that thing, like the cuz behind me. I spit on his mic and I he tryna sign me.
I ride on that thing like the cops is behind me. ฉันน่ะขยมถี่ยิบยังกับวิ่งหนีตำรวจเลยล่ะ I spit on his mic and now he trying to sign me. ประโยคนี้มีสองความหมายนะคะ หมายถึงว่าฉันถ่มน้ำลายบนจูเขาแล้วก็อมแบบดีมาก ตอนเนี้ยผู้ชายก็เลยแบบอยากจะ sign me หมายถึงผู้ชายก็เลยแบบอยากจะจับฉันจดทะเบียนสมรสเลยแบบแต่งงานกับฉัน มันก็ไปพ้องกับประโยคที่เขาบอกว่าฉันไม่ทำอาหารนะ ฉันไม่ทำความสะอาดบ้าน แต่จะบอกให้ว่าฉันได้แหวนวงนี้มาได้ยังไงอะไรก็คือแบบอมจูดีมาก คือแบบว่าลีลาการเล็ดยุดก็ปังมากจนผู้ชายจะต้องแบบจับฉันไว้เลย แล้วก็ประโยคที่ สอง ของอันนี้นะคะแสลง spit on mic หรือว่า spit on the microphone เนี่ย หมายถึงว่าแบบหยิบไมค์มาแรปเลย คือแบบ อะไรเงี้ยแบบจัดเต็มแรปเลย เขาก็จะบอกว่าฉันเนี่ยแรปปังจนแบบว่าค่ายเนี่ยอยากจะจับมาเซ็นสัญญาเลย ก็คือเป็นประโยคที่มีสองความหมายได้นะคะ
Your Honor, I'm a freak bitch. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he cheating.
Your Honor, I'm a freak bitch. Handcuffs, leashes. ท่านผู้พิพากษาที่เคารพค่ะ ดิฉันมันชะนีบ้า ชอบใส่กุญแจมือและชอบโดนโซ่ล่าม อันนี้นะเป็นบทพูดเหมือนบทบาทสมมติเหมือนเวลาแบบว่าเอากันกับผู้ชายแล้วก็แบบเล่นบทบาทสมมติว่าท่านผู้พิพากษาค่ะ จับฉันเลยค่ะดิฉันชอบโซ่ล่ามอืม make him feel switch my wig make him feel like he's cheating เปลี่ยนวิกเปลี่ยนลุคให้เขารู้สึกเหมือนเอากับชู้อยู่ คือเป็นการสร้างสีสันในชีวิตเซ็กนั่นเอง
Put him on his knees, give him something to believe in.
Put him on his knees, give him something to believe in.
จับเขานั่งคุกเข่าแล้วก็เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาบูชา เปิดจิมมี่ให้ดูแหละ แต่คือมันเป็นการเล่นคำแบบเป็นคนทะลึ่งทะเลนอะมันก็พูดแบบเปรียบเปรียบเปยอะไรอย่างเงี้ย
Never lost a fight, but I'm looking for a beat.
Never lost a fight but I'm looking for a beating. ไม่เคยแพ้ใครหรอกนะ แต่ตอนนี้อยากโดนตีจังเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยากโดนจัดหนักจังเลยอ่ะ อืม
Food chain, I'm the one that eat you. If he ate my ass, he's a bottom feeder.
In the food chain I'm the one that eat ya. ถ้านี่เป็นห่วงโซ่อาหารนะนะ ฉันน่ะเป็นคนที่กินเธอจ้ะ If he ate my ass he's a bottom feeder. ถ้าเขากินประตูหลังฉันนะเขาอ่ะก็เป็นไอ้ขี้แพ้ อันนี้เป็นการเล่นคำนะคะ ที่แบบว่า if he ate my ass เนี่ยก็หมายถึงแบบว่าเอาข้างหลังหรือว่าแค่แบบหมายถึงแค่เล่นหรือว่ารุกเร้าข้างหลังเขาก็หมายเขาก็สามารถเรียกได้ว่า ate my ass แล้วนะคะ แล้วก็ bottom feeder เนี่ยเขาก็เล่นคำจากแบบข้างหลังเนี่ยก้นเนี่ยมันก็สามารถใช้คำว่า bottom ได้แสลง bottom feeder เนี่ยก็สามารถแปลว่าไอ้ขี้แพ้ได้เหมือนกันนะคะ
Big D stand for big demeanor.
Big D stand for big demander. Big D เนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก Big Dick หรอกนะ ไม่ได้ย่อมาจากจู่ใหญ่หรอกนะ แต่ว่าย่อมาจากเล่นใหญ่ต่างหากล่ะ เพราะว่ามันเป็นคำที่แบบอวดๆผู้ชายจะชอบพูดคำว่าแบบ Big D อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยมันเป็นในมุมการมีเซ็กส์ของผู้หญิงแล้วว่าผู้หญิงนะไม่ได้เป็นฝ่ายตามเสมอไปฉันน่ะเป็นฝ่ายนำเป็นฝ่ายคุมเกมเนี่ย Big D ไม่ได้แปลว่าจู่ใหญ่อย่างเดียวนะ แต่หมายถึงว่าฉันน่ะเล่นใหญ่ด้วยแหละ
I can make you bust before I ever meet you.
I can make you bust before I ever meet you. ฉันทำให้เธอแตกได้ก่อนที่เธอจะเจอฉันเสียอีก ก็คือแบบฉันสวยแล้วฉันก็เด็ดขนาดยังไม่ได้เจอยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยเธอก็แบบแตกไปก่อนแล้วแหละอะไรเงี้ย ยานะคะ Y A เนี่ยย่อมาจาก you นั่นเอง
If it don't hang, then he can't bang. You can't hurt my feelings, but I like pain.
If it don't hang then he can't bang. ถ้าไม่แข็งก็เอาไม่ได้นะจ๊ะ You can't hurt my feelings but I like pain. เธออาจทำร้ายความรู้สึกไม่ได้ แต่ว่าฉันชอบความเจ็บปวดว่ะ อยากเจ็บอะอยากเจ็บกีอะ
If he fuck me and ask who's is it, when I ride the dick, I'ma spell my name.
If he fuck me and ask whose is it ถ้าเขาเอาฉันแล้วยังถามนี่ว่าเนี่ยใครวะ คือเหมือนแบบว่าถ้าเอากันแล้วยังไม่รู้จักชื่อนะ When I ride the dick I'ma spell my name เอเดี๋ยวตอนที่ฉันขึ้นขย่มมานะ เดี๋ยวจะสะกดชื่อให้ฟัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีมีมหนึ่งที่เคยดังอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ประมาณว่าเวลาที่เราขย่มอยู่ข้างบนน่ะ เหมือนปกติเวลาเราเขียนเราใช้แบบปากกาหรือว่าใช้นิ้ววาดอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่คือแบบขย่มแล้วก็แบบวาดเป็นตัวอักษรให้เขาให้เขาสะกดว่าเนี่ยคือชื่อฉันเหมือนว่าลงลายลักษณ์อักษรนะเนี่ยค่ะมันเคยเป็นกระแสที่ You fucking with some wet ass pussy bring a bucket and a mop for this wet ass pussy เธอจะมาซ้ำกับจิ๋มฉ่ำน้ำเยิ้มของฉันเหรอก็เตรียมไม้ถูพื้นกับถังมาเช็ดน้ำด้วยนะ
Give me everything you got for this wet ass pussy.
Give me everything you got for this wet ass pussy มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้เต็มจิ๋มฉ่ำน้ำเยิ้มอันนี้ได้เลยจ้ะ
Now from the top, make it drop. That's Some wet ass pussy.
Now from the top, make it drop, that's some wet ass pussy. ไล่ลงมาจากข้างบนเลยโยกลงมาถึงข้างล่าง นั่นแหละจิ๋มฉ่ำน้ำเยิ้ม
Now get a bucket and a mop, that's some wet ass pussy.
Now get the bucket and a mop, that's some wet ass pussy. เตรียมไม้ถูพื้นกับถังน้ำมาได้เลย งานเนี้ยน้ำท่วมแน่
I'm talking W A P, huh?
I'm talking W A P, W A P, W A P, there's some wet ass pussy. ฉันพูดถึง W A P, W A P, W A P เนี่ยก็ย่อมาจาก wet ass pussy ไงล่ะ W A P Macaroni in the pot, there's some wet ass pussy. เสียงคนมักกะโรนีในหม้อน่ะก็เหมือนเสียงจิ๋มเลือดฉ่ำน้ำไงล่ะ ท่อนนี้นะคะมาจากวิดีโอที่เป็นไวรัลนะคะ ก็คือเป็นวิดีโอนี้นั่นเอง
That's what good pussy sounds like. <laughs>
الحمار.
ก็คือแม่เนี่ยกำลังคนมักกะโรนีอยู่ในในหม้อแล้วมันก็เป็นเสียงแบบ เนี่ยและอีตัวลูกชายก็พูดขึ้นมาบอกว่า นี่นะคะก็เป็นแปลเพลง W A P นะคะของ Cardi B featuring กับ Megan Thee Stallion นะคะก็เป็นเพลงที่พูดเกี่ยวกับการมีเซ็กส์นั่นแหละ แล้วก็เป็นเพลงที่พูดถึงบทบาทของผู้หญิงบนเตียงนั่นเอง เพราะว่าปกตินะเราจะรู้สึกว่าการมีเซ็กส์ผู้ชายก็ต้องเป็นคนนำไหมก็ต้องเป็นคนบอก แต่ว่าในเพลงนี้เนี่ยเขาจะบอกบทบาทผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นผู้ตามอีกต่อไป ผู้หญิงเนี่ยสามารถเป็น dominant ได้เหมือนกัน เป็นคนควบคุม เป็นคนบอกบทบาท เป็นคนแบบสั่งให้ผู้ชายทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นเพลงหนึ่งที่เลิศแซ่บๆนะจ๊ะคำศัพท์ทะลึ่งทะเลนอะไรมาเต็ม แต่ก็แปลแล้วก็มีการแนะนำแสลงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่าเป็นความรู้ให้เพื่อนๆกันเนาะ ใครอยากให้ตาแปลเพลงไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ตาหน่อยนะคะ เพราะว่าแปลแต่ละเพลงนี้ก็ยากมากใช้เวลานานอยู่นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.